Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ฉันดูยังไงก็ไม่เกินนักยุทธ์ขั้นหนึ่งระดับต้น จะฆ่ามอนเตอร์ขนาดนั้นได้ยังไง ต้องเป็นเพราะเก็บกระเป๋าของท่านเย่ได้แน่ๆ ค้นตัวมันเดี๋ยวนี้
ไอ้หนูอย่าขัดขืน ไม่งั้นพวกเราไม่เกรงใจแล้วนะ แกจะทำอะไร ความเร็วตอนชักหอกของไอ้เด็กนี่ ฉันมองไม่ทันเลย
ผมเป็นนักเรียนของโรงเรียนมัธยมซิงเฉิง พวกคุณแน่ใจนะว่าจะค้นตัวผม
ผู้อำนวยการโรงเรียนซิงเฉิงขึ้นชื่อเรื่องปกป้องลูกศิษย์ไม่ใช่คนที่ไปยุ่งด้วยง่ายๆ แต่เด็กคนนี้ก็น่าสงสัยมาก ถ้าเขาล่ามอนเตอร์ได้มากขนาดนี้จริง ต้องเป็นอัจฉริยะอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเข้าใจผิดแล้วล่วงเกินเขาเข้า มันจะเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ หลานชายของฉันถูกโจมตี วิชาประจำตระกูลก็ถูกชิงไป ฉันต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ หวังว่าเธอจะให้ความร่วมมือนะ
ผมก็หวังว่าพวกคุณจะไม่ใส่ร้ายคนบริสุทธิ์
เพื่อชดเชยที่ค้นตัว ฉันให้เงินเธอหนึ่งหมื่นเป็นไง
สามหมื่น เย่เฟิงถูกงูยักษ์ฆ่าตาย ตราบใดที่หาวิชายุทธไม่เจอ เรื่องก็โยงมาถึงฉันไม่ได้
ตกลง
ค้นให้ละเอียดหน่อย ผมไม่อยากโดนใส่ร้าย
ไม่เจออะไรเลยครับ
พอแล้วให้เขาสามหมื่นแล้วปล่อยไป
โชคดีที่จัดการไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นวันนี้ซวยแน่
คนต่อไปไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ไปไหน จนกว่าความสงสัยทั้งหมดจะถูกคลี่คลาย
ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วไปสอบขึ้นทะเบียนที่สมาคมนักยุทธ ต้องรีบเอาวิชานำพลังมาให้ได้
โรงแรมในสังกัดฐานนักยุทธ์
ค่าทัศยุทธห้าร้อยสามสิบสี่ เดือขนาดนี้เลยเหรอ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ฉันยุ่งอยู่กับการฝึกฝนวิชานิ้วทะลวงสูญญากาศกับล่ามอนเตอร์ จนไม่มีโอกาสได้ใช้เลย
ซูหง พลังปราณและเลือดหนึ่งร้อยสาม พลังวิญญาณยี่สิบสาม ร่างกายสามัญหกเปอร์เซ็นต์ ค่าทักษยุทธ์ห้าร้อยสามสิบสี่
นักยุทธขั้นหนึ่งระดับต้น พลังเลือดหนึ่งร้อย นักยุทธขั้นหนึ่งระดับกลาง พลังเลือดสองร้อย ถ้าเอาค่าพลังทั้งหมดไปเพิ่มพลังเลือด จะเพิ่มได้ ห้าสิบสามจุดสี่ ขาดอีกแค่สี่สิบกว่า ก็ถึงระดับกลางแล้ว แต่พลังวิญญาณและร่างกายยังไม่เคยอัพเลย ไม่รู้ว่ามีผลอะไรบ้าง
พลังวิญญาณยี่สิบสาม ร่างกายสามัญหกเปอร์เซ็นต์
ยังไงตอนนี้ค่าทัศยุทธก็เยอะ ลองดูหน่อยก็แล้วกัน
พลังวิญญาณบวก ศูนย์จุดหนึ่ง
หลังจากเพิ่มพลังวิญญาณแล้ว ฉันไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ร่างกายมนุษย์บวก ศูนย์จุดหนึ่ง
พลังกายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขอเพิ่มอีกหน่อยเถอะ ร่างสามัญถึงระดับนี้แล้ว เพิ่มค่าทัศยุทธสองร้อยให้กับพลังปราณและเลือด
พลังปราณและเลือดบวก ศูนย์จุดหนึ่ง สภาพร่างกาย พลังปราณและเลือด สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือทั้งหมดเอาไปลงพลังวิญญาณ รู้สึกราวกับว่ามีพลังอันไร้ขีดจำกัดอยู่ภายในร่างกาย
ค่อยๆฟื้นฟู
โชคดีที่กลับเป็นปกติแล้ว ถ้าต้องอยู่ในสภาพกล้ามล่ำตลอด ฉันคงอธิบายกับคนรู้จักไม่ถูกแน่
หนึ่งชั่วโมงต่อมา สมาคมนักยุทธเมืองซิงเฉิง
สวัสดีครับ ผมมาเข้ารับการประเมินทัศยุทธ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไป คุณยังเด็กมาก นี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ารับการประเมินหรือเปล่าคะ นักยุทธ์ขั้นหนึ่งต้องมีพลังปราณและเลือดหนึ่งร้อย และพลังต่อสู้เกินหนึ่งพันถึงจะผ่าน ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เด็กคนนั้นมาคนเดียวไม่มีอาจารย์มาด้วยหรอ อายุเท่านี้มาทดสอบ คงแค่อยากลองดูละมั้ง
ฟานเจียพลังเลือดหนึ่งร้อยสองพลังต่อสู้เก้าร้อยเก้าสิบสองไม่ผ่าน
บ้าเอ้ย ขาดไปนิดเดียว
หลีมิงพลังเลือดหนึ่งร้อยห้าผ่าน ต่อไปทดสอบพลังต่อสู้ พลังต่อสู้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ผ่าน
พลังต่อสู้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เกือบเท่านักยุทธขั้นหนึ่งระดับกลางแล้ว
ศิษย์ของเจียงหมิงจากสำนักหมัดสายฟ้า
ศิษย์ของเจียงหมิงนี่เอง ไม่แปลกใจเลย แถมใช้หมัดสายฟ้าอีก
ลูกศิษย์ของเจียงหมิงไม่ใช่ชื่อหลี่เหยียนหรอ เขามีศิษย์กี่คนกันแน่
ถึงตานายแล้ว ฉันอายุเท่านี้มาสอบ เพราะฉันเป็นอัจฉริยะ แต่นายก็อายุเท่านี้มาสอบ จะเอาอะไรมาเทียบฉัน
พระเจ้าช่วย ไม่ใช่ว่าเครื่องวัดพลังเลือดพังนะ พลังเลือดของเขาสูงขนาดนี้ได้ยังไง
สุหงพลังเลือดหนึ่งร้อยยี่สิบสามผ่าน
เป็นไปได้ยังไง อย่าเพิ่งกังวล แค่พลังเลือดสูงก็ไร้ประโยชน์ พลังการต่อสู้ต่างหากที่สำคัญที่สุด
เอาละเริ่มการทดสอบพลังการต่อสู้กันเถอะ
ฉันเลื่อนขั้นเป็นนักยุทธและอัปเกรดร่างกายทำให้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งของฉันน่าจะเพียงพอสำหรับการทดสอบไหมนะ แต่ถ้าเบาไปพลังต่อสู้ไม่ถึงจะทำยังไงเนี่ย งั้นใช้ความแข็งแกร่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ต่อยทีเดียวเครื่องตรวจปลิวเลยเหรอ พลังนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาเหมือนไม่ได้ใช้วิชายุทธเลยนะ
ฉันอึ้งไปเลย ตัวเลขนี้ไม่น่าเชื่อ มาตรฐานพลังต่อสู้ของนักยุทธขั้นหนึ่งระดับสูงก็แค่ สามพัน เองนะ อาจารย์เด็กคนนั้นอีกแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลย
เขานี่เอง ไม่แปลกใจเลย
บ้าเอ้ย สาขาเมืองหยางข้างๆ มีอัจฉริยะโผล่มาอีกแล้ว อวดกันทุกวัน อวดบ้าบออะไรนักหนา
ประธานสมาคมยุทธซิงเฉิง อูหลินเซียน
ถ้าเมืองซิงเฉิงเราไม่โผล่อัจฉริยะสักสองสามคน ตำแหน่งฉันคงถึงทางตันแล้ว
ท่านประธาน การทดสอบนักยุทธมีตัวประหลาดโผล่มา ขั้นหนึ่งระดับต้น ใช้เพียงพลังร่างกายอย่างเดียว ต่อยอุปกรณ์ทดสอบกระเด็น พลังการต่อสู้ของเขาสูงถึง สามพัน
มังงะ Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ